มาดูกันที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ รถทัวร์เบรกแตกชนสนั่นสี่คันซ้อนนะคะ บนถนนสายเพชรเกษม ขาออกเมืองราชบุรีสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ หนึ่งในนั้นเป็นรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี ซึ่งได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองราชบุรีได้รับแจ้งเหตุมีรถยนต์ชนบนถนนเพชรเกษมขาออกเมืองราชบุรีมีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาก่อนรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิประชานุกูลราชบุรีในสถานที่เกิดเหตุนะคะพบว่ามีรถยนต์ประสบอุบัติเหตุทั้งสิ้นสี่คันนะคะประกอบด้วยรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีเทาหมายเลขทะเบียนวแหวนสบฤษีห้าสามเจ็ดกรุงเทพมหานครรถหกล้อฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ สองหนึ่งสามเจ็ด เชียงใหม่รถทัวร์สีขาวคาดเขียวแดงค่ะของบริษัทวงจันทัวร์รวมทั้งรถยนต์เก๋งโตโยต้าโคโรนาสีเขียวหมายเลขทะเบียนวแหวนนหนูขีดสองเจ็ดหนึ่งแปดกรุงเทพมหานครมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะช่วยกันนำร่างผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถคันดังกล่าวออกมาและรีบนำส่งโรงพยาบาลราชบุรีโดยภายหลังทราบต่อมาว่าเป็นรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีทราบชื่อต่อมาคือพันตำรวจโทยงยุทธเกิดเรืองรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองราชบุรีได้รับบาดเจ็บจากการสอบถามนายอนุชาวงจันทร์อายุสามสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นคนขับรถทัวร์คันก่อเหตุเล่าว่าในขณะนั้นนะคะตนเองได้ขับรถมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีและกำลังจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีคณะครูจากโรงเรียนในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนั่งมาเต็มคันรถเพื่อที่จะนำไปศึกษาดูงานจนมาถึงที่บริเวณแยกไฟแดงเส้นทางถนนสายเพชรเกษมแยกห้วยไผ่และรถจอดติดไฟแดงอยู่ข้างหน้าจังหวะเป็นไฟแดงตนจึงรีบเหยียบเบรกแต่เกิดเบรกแตกค่ะก่อนได้พุ่งชนเข้ากับท้ายรถเก๋งอย่างจังและทำให้ก๊าซ แอล พี จี จากรถรั่วไหลออกมาส่วนแรงกระแทกทำให้รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองราชบุรีที่จอดอยู่ด้านหน้าถูกอัดก๊อปปี้เข้าไปใต้หน้ารถอีกทั้งผู้โดยสารที่อยู่ด้านบนรถทัวร์ต่างก็หวีดร้องด้วยความตกใจและพยายามวิ่งออกจากรถทัวร์คันดังกล่าวโดยบริเวณดังกล่าวนั้นมีการจราจรที่ติดขัดเป็นอย่างมากเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องปิดการจราจรเพื่อเคลียร์เส้นทางดังกล่าวทางด้านเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยได้นำน้ำมาฉีดเพื่อป้องกันแก๊สรั่วไหลแต่ในขณะนั้นก็ได้มีประกายไฟพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่จึงต้องช่วยกันฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิงใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจนสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ทั้งนี้นะคะจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียดก็ไม่พบร่องรอยในการเบรกของรถทัวร์คันดังกล่าวซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะเกิดจากเบรกแตกจึงทำให้ไม่สามารถควบคุมรถเอาไว้ได้ในเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสอบถามรายละเอียดอีกครั้งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
วิ่งไปดูเลยนะครับ